ช่างมือใหม่ ใครที่ยังทำเสื้อคอถ่วงยังไม่เป็นตัดเสื้อคอถ่วงยังไม่สวยดูคลิปวิดีโอนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ
นำสายวัดขึ้นทาบบนตัวหุ่น หรือขึ้นทาบบนตัวของเราเอง หรือขึ้นทาบบนตัวของลูกค้าว่าเราต้องการความลึกของเสื้อคอถ่วงเท่าไหร่ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย อยากได้แค่ไหนกะปริมาณความยาวนะคะ ความลึกได้ตามที่เราต้องการ พอได้ตัวเลขเสร็จทบครึ่งหาร2นะคะ ตรงนี้เราจะเอาไปวัดเป็นค่าของความลึกของคอถ่วงเวลาเราตัดนะคะ
วิธีวางผ้าตัดเสื้อคอถ่วงนะคะ ขออธิบายแบบนี้นะคะ ก็ขออนุญาตอธิบายนิดนึง การที่เราจะทำเสื้อคอถ่วงตอนที่เราสร้าง pattern ตั้งแต่ตอนแรกนะคะ สัดส่วนอกเอวสะโพกเราจะไม่บวกหลวมนะคะ เพราะว่าเราวางผ้าเฉลียงเกรน 45 องศา เวลาเราตัดเสร็จเสื้อจะยืดจะย้วยดังนั้น การสร้าง pattern ตั้งแต่แรกเราจะไม่บวกหลวมนะคะ อกสมมติว่าเพื่อนๆอก 34 นิ้ว เราจะหาร4เลยเราจะไม่บวกหลวม เอวและสะโพกก็เช่นกันนะคะ ก่อนอื่นที่เราสร้าง pattern เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วางคอเสื้อ วาดคอเสื้อเป็นคอกลมหรือคอปาดแล้วแต่เพื่อนๆ จุดสำคัญก็คือเราต้องการความกว้างของไหล่เสื้อกี่นิ้วกี่เซนแล้วแต่เรากำหนดมาเลยนะคะ แล้วก็ขีด mark เส้นเอาไว้เลยชิ้นหน้าและชิ้นหลังว่าคออยู่ตรงไหนนะคะคออยู่ตรงไหน เราจะวางผ้าเกรน 45 องศา 100% พอวางผ้าเกรนเฉลียงเสร็จแล้วนะคะนำกระดาษ pattern ที่เราสร้างเสร็จมาวางนะคะมาวางตรงเกรนสันทบผ้าเฉลียงนะคะ สำคัญเราจะต้อง mark จุด ตะเข็บข้างไว้ก่อนนะคะตะเข็บข้างไว้ก่อน mark จุดเส้นเอวแล้วก็ ชายเสื้อให้เรียบร้อย ทีนี้จุดเปลี่ยนนะคะก็คือจุดเส้นรักแร้จุดเปลี่ยนตรงจุดนี้นะคะจุดนี้สำคัญจุดนี้สำคัญเข็มหมุดปักไว้เลยนะคะ เราจะมาหาคอของคอเสื้อคอถ่วงของเรา ตอนแรกที่เรากำหนดคอเอาไว้นะคะเราอยากได้คอลึกเท่าไหร่เราวัดไว้แล้วถูกไหมแล้วเราก็หาร2นะคะหาร2เพราะว่าเสื้อเราทบเราจะต้องหาร2กดเลยค่ะกดตรงเส้นรักแร้จุดเปลี่ยนคือตรงนี้นะคะจุดเปลี่ยนคือตรงนี้กดเลยค่ะ แล้วยื่น pattern ขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วจุดไหล่ของเราที่เรา mark เอาไว้คือเส้นคอ เท่ากับคอลึกหาร2วัดจากเส้นคอที่เรา mark เอาไว้มาหาสันทบผ้า
พอได้ตัวเลข
เท่ากับคอลึกหาร2 นะคะ
ครึ่ง หาร 2
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เราจะเอาไปวัด
วางเท่ากับคอเสื้อ
ความลึกของ
ลึกหาร
เวลาเรา
2ถ้าเกิดยังไม่ได้นะคะคอลึกยังไม่ได้เราก็ยื่นขยับขยื่น pattern ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดเราวาง pattern คอ กว้างเท่ากับจำนวนที่เรากำหนดให้จับ pattern เสื้อ วนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลื่อนเข้าเลื่อนออกค่ะแบบนี้นะคะเท่ากับจำนวนคอลึกที่เราหาร2นะคะหลังจากที่เราได้จุดที่เรากำหนดแล้วตัวเลขที่เรากำหนดแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ mark เส้นรักแร้เลยเส้นไหล่นะคะเส้นไหล่ mark ไว้เลยค่ะแบบนี้นะคะแบบนี้ mark ไว้เลย จุดตรงนี้ นำไม้บรรทัดนะคะตรงมุมฉากวางตรงเส้นสันทบให้เป็นมุมฉากแบบนี้นะคะให้เป็นมุมฉากแบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ ยก pattern ขึ้นมา ขีดเส้นโยงนะคะขีดเส้นโยงแบบนี้ นะคะ รักแร้ ให้วัดจากเส้นที่เราขีดมุมฉากของคอถ่วงขึ้นมา3นิ้ว นะขึ้นมา3นิ้วเพื่อจะเป็นสาบนะ3นิ้ว4นิ้วได้หมดนะคะเพื่อที่จะเป็นสาบนะคะและวัดจุดไหล่ว่ากี่นิ้วนะคะกี่นิ้วกี่เซน นะคะ วัดเป็นเส้นไหล่อยู่ด้านในขึ้นมาเหมือนกันนะคะแล้วขีดโยงโค้งแบบนี้นะคะ ตรงที่เราวัดขึ้นมา 3-4 นิ้วจะเป็นสาบอยู่ด้านในเวลาเสื้อถ่วงลงไปจะได้สวยๆจะได้ไม่ปลิ้นและแลบลิ้นออกมาด้านนอกนะคะแล้วเราได้จุดที่เรากำหนดเสร็จแล้วเรียบร้อยโยงเส้นเรียบร้อยตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ
ตัดตามเส้นที่เราใช้ชอล์กขีดเลยค่ะชิ้นหลังก็วางผ้ากรีนเฉลียง 45 องศาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราสร้าง pattern เราไม่ได้บวกสัดส่วนในการบวกรวมนะ นำผ้าที่เราตัดเสร็จแล้วเรียบร้อยไปประกอบกับชิ้นหลังได้เลยค่ะเราก็จะได้เสื้อคอถ่วงสวยๆเกรนผ้าเฉลียง 45 องศา 100% ลองทำดูนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ